เมลเบิร์นตกลิซ่าอย่างจังค่ะ ชี้ประโยคเด็ด สาวโรซาเลียไม่พลาด ถูกใจคนดังมาเพียบค่ะ สร้างเรื่องฉลอง 94.8 ล้าน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับน้องลิซ่ากันสักนิดนึงค่ะ ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ น้องลิซ่าได้มาลงรูปถึงแฟนบลิงที่เมลเบิร์นค่ะ ประเทศออสเตรเลีย ว่าฉันมีความสุขมากที่สุดที่ได้กลับมาที่เมลเบิร์น ฉันยังไม่อยากออกจากเมืองนี้เลยค่ะ ฉันคงคิดถึงพวกคุณมาก กับรูปสวยๆ8รูปกล้องสดด้วยโทรศัพท์นะคะ ฟาดเรียบ ทั้งลุคทั้งชุดนะคะ สวยสับฉบับ Full HD มากๆ กับลุคขนเฟอร์สีแดงจัดจ้านค่ะ ทั้งขนเฟอร์สีฟ้าในวันแรกนะคะ ทั้งนี้ก็ยังมีคนดังเพื่อนสนิทนะคะ อย่างนักร้องสาวโรซาเรียค่ะ ก็ได้เข้ามาเม้นแสดงความคิดเห็นกับหัวใจสีแดง แฟนๆต่างก็บอกว่าช่างเป็นมิตรภาพที่ดูน่ารักมากๆ แล้วก็ยังมีคนดังมากมายนะคะ ทั้งคุณพ่อบาบินค่ะ CEO ของแบรนด์บุการีนะคะ เครื่องเพชรหรูหราแห่งอิตาลี ก็เข้ามากดไลค์ให้กับลูกสาวค่ะ รวมถึงน้องไข่ห่าวนะคะ FC บอยตัวยงค่ะ ก็ได้มากดไลค์แล้วก็มาแสดงความคิดเห็นว่าควีนลิซ่าตามด้วยหัวใจสีแดงค่ะ ก็รวมถึงคนอื่นๆอีกมากมายมาทุกแวดวงการค่ะ ทางเว็บไซต์นิตยสารแบรนด์เสื้อผ้า แล้วก็แฟนๆนะคะ ก็เข้าไปคอมเมนต์นะคะ ต่างก็บอกว่าควีนลิซ่าน่ารักมากเลยลิซ่าสวยน่ารักมาก ขอให้ลิซ่ามีความสุขยิ้มเก่งๆนะ My love ของฉันลิซ่าได้โปรดแต่งงานกับฉันนะควีนลิซ่าแห่ง K-POP อย่างแท้จริง และสุดท้ายค่ะ เรามาเริ่มฉลองให้กับน้องลิซ่านะคะ กับยอดฟอลบนอินสตาแกรมค่ะ ทะลุ 94.8 ล้าน กลายเป็นบัญชี K-POP อันดับที่ 1 ที่มีผู้ติดตามมากที่สุด บัญชีไอดอล K-POP อันดับที่ 1 รวมถึงคนไทยค่ะ แล้วก็ได้กลายเป็นบัญชี Account Instagram อยู่ในอันดับที่ 3 ของเอเชียนั่นเองละค่ะ เช่นเคยทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ